ดาว สมมุตินะ ว่า ถ้าเพื่อนของดาวคนหนึ่งอ่ะ เขาทะเลาะกับแฟน ไม่ใช่แฟนดิ เขาทะเลาะกับคนคุย แล้วเขาต้องไปง้อคนคุยเขา เลยมางานวันเกิดของดาวไม่ได้อ่ะดาวจะโกรธปะ
แล้ว คนคุยคนนั้นเขาโกรธไหมอะ
ก็พอสมควรเลยอะ
แล้วเพื่อนเขาอะกังวลปะ
กังวลดิ กังวลมากเลยอะ
งั้นฟ้ารีบไปหาเขาเถอะ จองตั๋วเครื่องบินไปได้แล้ว
แต่เพื่อนเรา เดี๋ยวก่อนนะ แล้วทำไมดาวถึง เรียกว่าฟ้า ฟ้าหมายถึงเพื่อน
ไม่ต้องแถแล้วฟ้า ฟังไงก็เรื่องฟ้าเองชัดๆอะ
แล้ว ฟ้าไปอย่างนี้ดาวโอเคเหรอ ที่ฟ้าไม่ได้อยู่งานวันเกิดดาวอะ ปกติฟ้าอยู่งานวันเกิดดาวทุกปีเลยนะ
ใช่ ดาวไม่โอเค
พอดีว่าพี่เอาปิ่นโตมาฝากครับ จริงๆแล้วเนี่ยวันเนี้ย ครูปินไม่ต้องไปประชุมก็ได้นะครับ เดี๋ยวพี่บอกคุณพ่อให้
ไม่เป็นไรครับพอดีผมดีขึ้นแล้ว
แต่ว่าพี่ว่าจริงๆเรามานั่งกิน
ผมไม่เป็นไรจริงๆครับพี่ ยังไงเดี๋ยวผมขอไปแต่งตัวก่อน ขอบคุณพี่อู๋มากนะครับ
ครับแล้ว
ผมไม่เป็นไรจริงๆครับพี่อู๋ คุณ
ถ้าฟ้าไปอย่างเงี้ยดาวโอเคเหรอ
ดาวไม่โอเค ไม่โอเคที่ฟ้าแคร์ความรู้สึกดาวอย่างเดียวอะแต่ไม่เคยคิดจะแคร์ความรู้สึกตัวเองเลยอะ
ก็ฟ้าเป็นห่วงดาวนี่
งานวันเกิดดาวอะ มีทุกปีนะ แต่ถ้าปล่อยคนดีๆผ่านไปอะ อาจจะไม่ได้เจอเขาอีกแล้วนะ ดาวจะดีใจมากเลยนะ ถ้าฟ้าได้กลับไปปีนเขาหิมาลัยอีกครั้งอะ
ดาวจำเรื่องนั้นได้ด้วยเหรอ
ใช่ดิ ก็ฟ้าเปรียบความสำเร็จในชีวิต เหมือนได้ปีนเขาหิมาลัยอะฟ้าเลย อยากพาใครสักคนไปดูวิวด้วยกันบนนั้น แต่ตั้งแต่ฟ้าอกหักมา ฟ้าไม่ได้พูดถึงภูเขาอีกเลยนะ ถ้าเขาคนนั้นน่ะ สามารถทำให้ฟ้าอยากปีนเขาได้อีกครั้ง ก็อย่าปล่อยเขาไปเลยนะ
ผมกลับมาแล้วนะครับ
ได้มาพบเธอตรงที่กลางทางแค่เพียงเท่านั้นฟ้ามันก็สว่างมันไม่รู้